สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่ 4 นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในพุทธศักราชที่ 2475 ครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ หรือรัชกาลที่ 7 ครับ ได้มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรครับ พยายามมาเรียกร้องให้เปลี่ยนระบบการปกครอง จากระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับ เป็นระบบประชาธิปไตยครับ ในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ครับ แล้วทุกคนคิดว่าทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย มาดูสาเหตุกันดีกว่าครับ สาเหตุครับ สาเหตุแรกคือปัญหาทางเศรษฐกิจครับ ช่วงที่ปี 2475 เนี่ย มันเพิ่งผ่านสงคราม โลกครั้งที่หนึ่งได้ไม่นานครับ ซึ่งหลังจากสงครามโลกไม่ได้มีแต่ได้อย่างเดียวครับ มีเสียด้วยครับ เกิด Great Depression ครับ หรือเศรษฐกิจ แย่ คือข้าวอะไรก็ราคาแพงราคาตก ประมาณนี้ครับ ปัญหาที่สองครับ คือความไม่พอใจในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เพื่อนๆจำประเด็นที่3ได้ไหมครับ ประเด็นที่3คือ รัชกาลที่5ได้รับ วัฒนธรรมจากตะวันตกมาด้วยใช่ไหมครับ ก็มีการศึกษา ก็ พอคนมีการศึกษาเกี่ยวกับ ระบบไหน work ระบบไหนไม่ work เขาก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจ ครับ และ อันที่3คือ กระแสประชาธิปไตยและการตื่นตัวทางการเมืองก็คล้ายๆประเด็นที่2ครับ ได้รับการศึกษา จากตะวันตก ก็ได้รู้ว่าประเทศไหน อย่างเช่นอเมริกาครับ ใช้ระบบประชาธิปไตยแล้วมัน work ต่อไปมาดูการดำเนินการครับว่าเขาปฏิรูปยังไง คือ เริ่มจากคณะราษฎรครับ โดยมีพลเอกพระยาพหลพยุหเสนาครับ เป็นหัวหน้าคณะราษฎรครับ ได้ยกกำลังทหารบกทหารเรือและหน่วยรถถัง มาที่ลานพระรูปทรงม้าหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมครับ และก็ได้อ่านคำแถลงการณ์ของราษฎรฉบับแรกต่อหน้าราษฎรครับ นั่นก็คือ หลัก 6 ประการ ซึ่งหลัก 6 ประการของคณะราษฎรก็คือ หลักแรกครับ หลักเอกราช จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่น เอกราชในบ้านเมือง ในทางศาล ในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง 2 หลักความปลอดภัย คือจะรักษาความปลอดภัยในประเทศให้การประทุษร้ายต่อกันลดลงให้น้อยมาก 3 ครับ หลักเศรษฐกิจ จะต้องบำรุงความสมบูรณ์ของราษฎรในเศรษฐกิจไทย รัฐบาลใหม่จะพยายามหางานให้ราษฎรทำโดยเต็มความสามารถ จะร่างโครงสร้างเศรษฐกิจแห่งชาติ ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก 4 ครับ หลักเสมอภาค จะต้องให้ราษฎรได้มีสิทธิเสมอภาคกัน 5 ครับ หลักเสรีภาพ จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพ มีความเป็นอิสระ มีเสรีภาพนี้แต่มีความเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลัก 4 ประการที่กล่าวมาข้างต้น 5 เอ้ย 6 ครับ หลักการศึกษา จะต้องให้มีการศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ มาดูผลครับ แน่ๆคือเปลี่ยนจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบประชาธิปไตยครับ โดยในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 ครับ รัชกาลที่ 7 ได้ลงพระปรมาภิไธยครับ หรือว่าให้อนุญาตในการให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสยาม และแต่งตั้งพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังจากเหตุการณ์นั้นครับ มาดูผลทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและด้านสังคมครับ อันแรกครับ ผลทางด้านการเมืองคือ ประชาชนมีเสรีภาพในการด้านการเมืองมากขึ้นครับ อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น สามารถเลือกสสหรือสมาชิกผู้แทนราษฎรมาเข้ามาในทำงานได้ครับ สองครับ ด้านเศรษฐกิจครับ หลังจากเหตุการณ์แล้วเนี่ย คณะราษฎรได้มอบหมายให้นายปรีดีพนมยงค์เขียนโครงร่างเศรษฐกิจครับ แต่ว่าไม่ได้ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เศรษฐกิจก็เลยยังเป็นแบบทุนนิยมเช่นเดิม โดยที่เน้นการเกษตรมากกว่าอุตสาหกรรม ต่อไปครับด้านสังคมครับ แน่นอนว่ามีเสรีภาพมากขึ้น แต่ต้องไม่ขัดกับ รัฐธรรมนูญ แล้วก็รัฐบาลก็ได้กระจายอำนาจ สู่ท้องถิ่นครับ อย่างเช่น มีจัดเทศบาล ตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร ด้านสุดท้ายครับ ประกาศใช้แผนการศึกษา แห่งชาติปีพ.ศ. 2475 ครับ ก็ขอบคุณสำหรับรับชมครับ